โอเคค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะ ทุกคนก็อาจจะงงนะคะว่าทำไมเรามาแปลกๆนะคะ เนื่องจากวันนี้เป็นวันสงกรานต์ค่ะทุกคน ซึ่งวันสงกรานต์เนี่ย ไม่ได้ออกไปเล่นไหนนะคะ เนื่องจากโควิดอีกแล้ว ใช่ค่ะ เป็นอะไรกับโควิดไม่รู้นะคะ วันนี้นะคะ ด้วยความที่ไปไหนไม่ได้นะทุกคน เรานะคะเลยคิดคอนเทนต์ได้นะคะ นั่นก็คือเราเนี่ยจะพาลูกๆของเรานะคะ ไปถ่ายรูปกันค่ะ
ลูกคนไหนนะคะ ลูกๆสองคนนี้นั่นเอง วันสงกรานต์นะคะ มันต้องเป็นวันที่ธรรมชาติใช่ปะเรานะคะก็จะมาถ่ายแถวแถวต้นหญ้านั่นแหละเนาะก็จะวางน้องไปเลย แต่ก็กลัวน้องเปิดดังนั้น เฮ้ยเอาน้องไว้ใต้ต้นไม้นี้ดีกว่าทุกคนนี่น่ารัก ก็จะจัดมุมกล้องดีๆ ประมาณนี้ โอเคถ่าย โอเค ทุกคนเราถ่ายไปแล้วเมื่อกี้นี้นะคะ โอ้ my god กล้องเบลอร์ค่ะ กล้องมันเบลอหรือเธอไม่ชัดเจน ทุกคนมันโฟกัสค่ะทุกคน ฮ่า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  โอเค ซึ่งเหมือนมีแมวตามมาเลยว่ะ เหมือนมีแมวตามมา ว้าวอุ๊ยอุ๊ยเอาถ่ายกับแมวดีกว่าทุกคน ร้องอะไรนักหนาวะโอ๊ย เนี่ยร้องอีกแล้ว จะเอาจะนอนไว้ตรงนี้นะคะ แม่มาแล้วเนี่ยน้องอยากถ่ายรูปด้วยอ่ะ แม่ไม่สนใจนะ โอ๊ย โอเคเขาจุดไล่นกกันนะคะ ถ่ายค่ะ 1 2 3โอเค ทุกคนธรรมชาติเยอะไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปถ่ายแบบตรงดอกไม้บ้างตรงเปบ้างนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ เวลาเราวิ่งมาตรงประตูนะคะ มันก็จะตามมา เนื่องจากมันอยากออกนะคะ ใช่ค่ะ ไม่ให้ออกหรอกเรียกช็อกหนูเข้าไปไหมคะ ไม่โอเค ไปหาที่อื่นต่อ เปไหมอุ๊ย เป็ดค่ะทุกคน ทุกคนคงไม่รู้นะคะบ้านเอ้ยนั่นทัจิโร่ลูก ทัจิโร่เปิดทุกคนเดี๋ยวต้องพาน้องไปปฐมพยาบาลก่อนนะคะเดินละมาทำคอนเทนต์อะไรวะเนี่ย ตุ๊กตาเสียหายเทๆนั่งก็ไม่ได้ เนี่ย เป็นไงล่ะ นั่งก็ไม่ได้ โอ้ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยมีแมวมานะคะ ไปถ่ายตรงเปกันเถอะเอ้ยทุกคนมันสวยเนี่ยมันมีดงมีแดดอะ โอเคถ่ายกันเลย1 2 3โอ้ได้แล้วค่ะ
ทุกคนดู เราเจอ สถานที่ที่ดีแล้วค่ะ
อุ๊ย Shopee นะคะ โอเคมาตั้งกล้องแล้วก็ทำกันเลยค่ะ ปีหนู อยู่เฉยๆนะคะหนู อุ๊ยปุ๊กปิ๊กมากทุกคนโอเคมาถ่ายกันเลยค่ะ
โอเค 1 2 3
ชีวิต ตูดเปื้อนอีกลูกเอ้ย โอเคแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไปดูรูปก่อนนะว่ามันใช้ได้หรือเปล่าแล้วเดี๋ยวจะไปแต่งในแอปกันค่ะ
ชื่อแอปว่าแอป
ฟู้ดอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ตกอังกฤษค่ะ โอเค มาเลือกรูปกันเลยนะทุกคนอุ้ยรูปน่ารักรูปอ่ะเอารูปแรกเลย อ่ะแก้ไข ก็จะเข้าไปที่สูตรอาหารนะคะทุกคนเราก็จะมีสูตรอาหารเยอะแยะมากมายเลยค่ะทุกคนหลังจากที่เรานะคะได้ทำการ ไอ้นี่ไว้นะคะ เยอะแยะ เรานะคะก็เพิ่งไปบันทึกมาจากแอป Pinterest นะคะ เอาไปเลยค่ะ ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะอุ้ย อุ้ยน่ารักทุกคน เดี๋ยวเปลี่ยนชื่อกันนะคะ ก็จะเป็น doll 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 เห็นไหมเว้ย D A เอ้ย D O อ่ะ D O L L นะคะ doll เอาไอ้นี่เออจะได้ดูปุ๊กปิ๊กหน่อย โอเคประมาณนี้ค่ะ บันทึกเลยค่ะ ก็จะทำอย่างนี้นะคะ ไปทุกๆภาพเลยนะทุกคน แต่ก็แล้วแต่นะว่าจะเอาโทนไหนนะทุกคน โอเค เริ่มรีคลิปเลยค่ะ นี่ Line Camera ก็เป็นแอปที่ดีแอปหนึ่งนะคะทุกคนเราเพิ่งโหลดมาเมื่อวานเนี่ยทุกคน ใช่ค่ะ เพิ่งโหลดมาเมื่อวานนี้ ต่อไปเข้าไปที่ ภาพปะติด ใช่ค่ะ เป็นสามเป็น เป็นสี่เฮ้ยเราถ่ายมากี่รูปห้ารูปเหรอ เรียบร้อยค่ะห้ารูปงุ้ยงุ้ยบุ๊กปิ๊กค่ะ เป็นอะไรเขามาปุ๊กปิ๊กเนี่ย แล้วก็จะไม่เอาขอบอย่างนี้นะทุกคนจะเอาแบบเป็นขอบอย่างนี้เนาะ ปึ๊บ ปุ้ยน่ารักกันเนี่ย สีนะคะ ก็จะให้แบบเป็นสีน้ำตาลนะคะ มันจะสวยมากนะทุกคน สุขสันต์วันสงกรานต์เหรอเขาเรียกอะไรวะ สุขสันต์ โอเค ว้ายสุขสันต์ใหม่นะคะทุกคน สุขสันต์เอ้ยสุขสันต์ก็เขียนผิดเด้อ สันต์โอเค ต่อไปนะคะ ก็ต่อไปนะคะ แล้วก็มันจะมีฟอนต์ให้เลือกเยอะมากเลยนะทุกคน
โอ้ยไอไก่
เรา ก็จะเอาเป็นฟอนต์ปากกานะทุกคน เนี่ยโหลดเลย โอเคค่ะ โหลดมาแล้ว ไม่ทุกคนยังไม่น่ารักพอค่ะ ป้ายไม้ดีกว่า เลือกมาเยอะเลยนะป้ายไม้ เฮ้ยทุกคนป้ายไม้สวยนะ ป้ายไม้เอาเลย โอเคทุกคนมันไม่ค่อยเข้ากันสักเท่าไหร่เนาะ ว่ามันน่าจะไปผิดตรง สี งุ้ย อันนี้ก็สวยนะ งานแสดงว่าต้องเปลี่ยนสีนะคะทุกคน ถ้าอย่างนั้นต้องเปลี่ยนสีตัวนี้ นะคะ สีต้องเปลี่ยนเป็นออกสีชมพูอะทุกคน ต่อไปนะคะ เข้าที่สติกเกอร์เลยนะทุกคนก็ไม่ใช่อันนี้เสียตังค์นะคะเราไม่มีตังค์ แล้วก็จะมีสติกเกอร์ห้าลูกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ เอาเป็นอันนี้แล้วกันนะคะ แล้วก็เอาอีกค่ะ เป็นโบรนะคะ วาย หนูเอาเล็กๆหน่อยค่ะหนู สำหรับคุณผู้ชมคือไม่มีสาระอะไรทางนั้นเลย โนสาระนะคะคลิปนี้เนี่ยอย่ามาดูนะคะทีหลัง
นี่นะคะก็มีประมาณนี้นะคะ ถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ